ร่วมปฏิบัติการรักโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ว้าว ออกสเต็ปสมเป็นแชมป์ลีลาศเยาวชนระดับประเทศ ว่าแต่สเต็ปรักจะชนะเลิศด้วยหรือเปล่า ต้องมาพิสูจน์กันละครับ
It's true. I don't want no other love, baby, it's just you I'm thinking of.
สวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดีค่ะ
Don't stop thinking of me. Don't make me feel
Mission of Love ของเรามีหัวข้อมาถามกันว่า ระหว่างมีแฟนกับเป็นโสด น้องๆคิดว่าแบบไหนจะมีความสุขมากกว่าค่ะ
แถวนี้มีใครมีแฟนบ้างแล้วหรือยังเอ่ย่
นี่เอ ยไม่มีแฟนแต่มีเพื่อนสนิท
เนี่ยมีมีคู่เนี่ยคู่เนี่ยเห็นกันหนุ่งกันหนิง
แหม
สวย ออกทีวีแล้วห่างๆแต่ว่าเท้ายังเขียนใต้เก้าอี้อยู่นะ เรามาทำความรู้จักกับสองทีมดีกว่าอุ้ยตายไว้คลิป
ดีเลยค่ะเป็นชายล้วนกับหญิงล้วนหน้าตาดี
ครับ และฝ่ายชายครับ
ก็ดีไม่เบา
ครับอ้วนลำดำถึกและบึกบึน
<laughs>
นะฮะ แล้วก็มีน้องเก้งมาด้วยคนหนึ่งเอาปรบมือต้อนรับทีมฝั่งพี่หน่อยครับ โอเค
มาดูฝั่งหญิงล้วนน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
พวกเราทีมสวยเวอร์ค่ะ
สวยว้า เอาละกัปตันทีมขึ้นมาจับแผ่นป้ายดีกว่านะครับใครได้หัวข้ออะไรนะครับเชิญกัปตันทีมครับ
เชิญเลยค่ะ
ใครจะได้หัวข้ออะไรไปไปครับ
เลือกเลยค่ะ
ฟับ
และแล้วก็เปิดออกมา ทีมสาวๆสวยเวอร์เปิดได้มีแฟน ส่วนทีมหนุ่มหล่อซักซีดก็ได้เป็นโสด เหตุผลของทีมไหนจะเด็ดกว่า มาสังเกตการณ์ตอนระดมสมองกันเลยครับ
น้องๆพร้อมแล้วไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยค่ะ
ลุยเล ย
คนมีแฟนนะคะ เหมือนกับว่ามีคนคอยห่วงใย มีคนคอยดูแล เราไม่เหงา
เป็นโสดผมว่าก็ไม่เหงาครับ เพราะว่า เราก็ยังมีเพื่อนที่ดีคอยดูแลเราอยู่ ฝั่งนู้น ถ้ามีอะไรดีก็เอาออกมาโชว์เลยดีกว่า
ไม่กลัวค่ะ เขาอ่อนอ่อนอ่อนกว่าเราเยอะอะค่ะ
ถึงผมหน้าตาไม่ดีแต่หัวใจผมหล่อครับ
สวยมากสู้
เพื่อนๆครับคุณผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับทีมศักดิ์สิทธิ์
เป็นโสดดียังไงก็คือ เราอยากทำอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้ ไม่ต้องมีใครโทรตามเรา แต่ยกเว้นพ่อกับแม่นะครับ ไม่ต้องคอยโทรหาใครหรือกังวลว่าใครจะโทรหา ช่วยชาติประหยัดค่าโทรด้วยนะครับ ใช้ชีวิตอิสระได้เต็มที่อยากทำอะไรทำอยากไปไหนไปได้เลยครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด คำว่าเป็นโสดแปลว่าไม่มีแฟนไม่ใช่ไม่มีใครนะครับ
ทีมพี่ใช้ได้ทีมของน้องโน้ตไหวหรือเปล่า
ถ้าพร้อมแล้วพบกับทีมสวยเวอร์เลยค่ะ
สวยเวอร์
เวลาเราไปนั่งรถเล่นอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่มีคนไปเป็นเพื่อนเราเราเหงาแล้วเราจะคุยกับใครอะคะเพื่อนเขาก็มีแฟนกันไปหมดอะ เราก็ต้องมีคนคอยดูแลเอาใจใส่เราค่ะ
มีแฟนก็เหมือนมีเพื่อนที่ดีนะคะ มีคนให้ความปรึกษาเรา จะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งแบบทุกข์คนเดียวร้องไห้คนเดียวเวลาเรามีปัญหาหรือว่าทะเลาะกับเพื่อนเราสามารถแบ่งปันคุยกับแฟนเราได้ค่ะ มีไม่กี่คนที่จะทำให้เรายิ้มได้ทุกวัน มีไม่กี่คนที่จะทำให้เราร้องไห้หรือทุกข์ใจหรือมีคนคอยปลอบใจเราบางเวลาค่ะ
อะไรทำให้เรามีความสุขมากกว่ากัน มีแฟนหรือว่าเป็นโสดล่ะครับ
อ๋อมีแฟนดีกว่าครับเพราะว่า เพราะว่าเวลาเราไปไหนไปกินข้าวอย่างเงี้ยเวลาเราไปนั่งกินคนเดียวมันไม่อร่อยครับ
อ๋อเหรอ
ครับโอ้โหต้องนั่งจ้องตากันกินโอ้โหหวานซึ้ง กินใจครับกินใจแบบ
เนี่ยสมมติว่าเรากำลังจกส้มตำอยู่เนี่ยนะคะ จกส้มตำแต่เราอยู่คนที่เราใช่อะช่วยทำแววตานะครับแววตา คอยป้อนคนละคำสองคำ คนนี้บอกหวานซึ้งพี่ดูแล้วมันดูออกหื่นกามยังไงไม่รู้นะ นะครับแบบไหนมีความสุขมากกัน
เป็นโสดฮะ
เป็นโสดเหรอฮะทำไมฮิ
ก็อย่างที่เพื่อนบอกว่าเมื่อกี้นี้กินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อย
อ๋อ
ถ้าหิวจริงๆก็อร่อยหมดค่ะ
<laughs> แต่ดูจากหุ่นหนูแล้วเนี่ยอย่าหิวบ่อยนะคะ แบบไหนน่าจะให้ความสุขกับเรามากกว่ากัน
เป็นโสดค่ะ
จากที่พี่สังเกตมาผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ จะกลัวมากเลยกลัวคำว่าเหงา
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเลยคะอยู่กับเพื่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เรามาฟังความคิดเห็นดีๆจากคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ
การศึกษาวิจัยพบว่า คนที่มีชีวิตคู่อย่างมีความสุขนั้นมีชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดีกว่าคนที่อยู่คนเดียวเขาไม่ได้บอกต่อว่าถ้ามีชีวิตคู่แล้วไม่มีความสุขอยู่คนเดียวน่าจะมีสุขภาพดีกว่าน้องๆว่าใช่ไหมครับ เพราะนั้นคำตอบมันยังอยู่ที่ว่าอยู่แบบไหนแล้วเราจิตใจสบาย ถ้าเรามีคนรักแล้วคนรักคนนั้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเราไม่ต้องมีความรู้สึกว่าจะต้องหวาดระแวงแคลงใจเราไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะมาตามจิกเราไม่ต้องมีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีแต่มีใครสักคนซึ่งห่วงหาอาทรและช่วยเหลือเกื้อกูลกันแบบนั้นจะดีไหมครับ ดีแต่ถ้าเกิดเราเป็นโสดเราเป็นโสดยังมีความสุขคือเราไม่ได้ทุกข์ว่ามองว่าทำไมเพื่อนมีคู่แล้วเราไม่มีคู่เราจะแย่แล้วเหรอ แล้วเราก็มีเพื่อนฝูงมากขึ้นเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เรายังมีความสุขเราอยู่กับสังคมได้ยังมีความสุขแบบนั้นเราก็มีความสุขไหมครับเพราะแท้ที่จริงแล้วชีวิตเราต้องการความหมายซะมากกว่าน้องต้องการว่าเรามีความหมายกับใครสักคนไหม ถ้าเรามีคู่ชีวิตแล้วเรามีความหมายเราก็มีเถอะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีคนคนนั้นเราอยู่กับคนอื่นแล้วเรามีความหมายเราก็มีเถอะถูกต้องไหมครับ จะโสดหรือจะมีคู่แล้วมีความสุขคุณนั่นแหละตัดสินใจอย่าให้ใครคนมาตัดสินใจคุณเด็ดขาดครับ
โดนจริงๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับน้องๆที่น่ารักที่โรงเรียนนี้นะครับ
ค่ะ
ดังๆอีกสักครั้งในโรงเรียนเลยครับ
อ๋อสุดยอดเลยค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะครับขอบคุณอาจารย์ที่น่ารักด้วยปรบมือดังๆให้ตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เพราะว่าทุกๆสาระและก็ทุกๆความรักนะคะ มีรอให้ติดตามชมในช่วงหน้า สักครู่เดียวกับติวรักเต็มร้อยค่ะ
คล้ายๆกับว่าเชื้อราตรงช่องคลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือหลังจากรักษาตรงนั้นหายแล้วก็เจ็บมาตลอดอะค่ะ
และไม่ว่าเมื่อไหร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว